ก็ วันนี้วันสุดท้ายแล้ว ก็ ถามว่าคือพวกหนูอะ มีความสุขมากจริงๆหนูไม่คิดว่า มาแล้วก็ จะแบบว่าสนุกสนุกอย่างนี้ตอนแรกหนูก็คิดว่าเอ้ยเราจะเข้ากับพี่ๆเขาได้ไหมจะเก่งๆไหมเราจะอยู่กันแบบว่า เอออาจจะเป็นแบบเราคุยกันสองคนแล้วก็ยิ้มยิ้มบางทีให้กับพี่เขาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยหรือบางทีเราพี่เขาจะแบบ เฮ้ยเยอะกับเราจนเราแบบเฮ้ยทำตัวไม่ถูกหรือเปล่าแต่ว่าจริงๆแล้วมันมันมันไม่มีอย่างนั้นเลยค่ะอย่างอย่างที่หนูบอกไปคือตั้งแต่วันแรกที่มาพอเข้าไปในห้องปุ๊บสองคนก็คุยกันว่าเฮ้ย ดีว่ะ
เหมือนมากับญาติเลย
เหมือนเออเหมือนมากับญาติเหมือนมากับที่บ้าน มานั้นน่ะค่ะคือ หนูว่ามันเราก็เหมือนครอบครัวเล็กๆไปแล้วอะจริงๆตอนแรกๆที่เริ่มรู้สึกว่ามีแฟนคลับเนี่ยเราก็ยังรู้สึกว่าแปลกๆเลยรู้สึกว่าเออสำหรับเป็นแฟนคลับก็คือแฟนคลับจริงๆเราก็คือเราจริงๆเราก็ทำหน้าที่ของเราไปเขาก็ชื่นชอบเราอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาอยู่อย่างนี้เราก็เลยรู้สึกว่า ความรักที่เขามีให้อ่ะมันเป็นความรักที่จริงใจจริงๆแล้วหนูก็รู้สึกได้ถึงความรักของพี่ๆที่ส่งมาให้หนูกับเอมจริงๆแล้วหนูก็เลยรู้สึกว่าจริงๆแล้วเราก็เป็นครอบครัวเดียวกันจริงๆค่ะ อี
เอ็มเอ็มเอ็ม
อี แล้วก็ <laughs> อ่ะก็ถ้าถ้าพวกหนูทำอะไรที่มันแบบว่าผิดพลาดหรือว่าพี่ๆไม่พอใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็ขอโทษจริงๆเพราะว่าพวกหนูก็มือใหม่หัดขับจริงๆอะสำหรับเรื่องนี้นะคะแล้วก็สำหรับเรื่องที่หนูงงทะเลาะกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยบางทีพวกพี่อาจจะแบบว่า อาจจะเครียดแต่จริงๆแล้วพวกหนูทะเลาะกันเรื่อยๆอยู่แล้วค่ะมันมันมันไม่มีอะไรหนูก็ทะเลาะกันอีกค่ะหนูไม่ได้
ทะเลาะกันอีก
ใช่แต่หนูก็ทะเลาะกันเรื่อยๆค่ะพี่ไม่ต้องเครียดหรอกค่ะ เดี๋ยวมันก็มาเรื่อยๆเดี๋ยวพี่ก็ชินค่ะ มันเหมือนกันเกินไปอยู่ด้วยกันมันก็
แต่เอ็มไม่ แต่เอ็มไม่ชินสักทีนะ
อยู่ด้วยกันมันก็ตีกันมันเหมือนกันเกินไป แล้วก็ต่างคนต่างไม่ยอมก็อย่างเงี้ยค่ะเล็กๆน้อยๆเราก็ยอมกันไป
ก็อยากจะเหมือนแบบเราอยากจะดูแลทุกๆคนในทริปแหละเนาะบางทีแต่ว่าเหมือนพวกหนูสองคนก็ไม่รู้คือแบบเราเพิ่งมาครั้งแรกก็ไม่รู้จะปฏิบัติปฏิบัติตัวยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็ขอโทษพี่ๆหลายๆคนถ้าบางทีเรายังไม่ได้มีโอกาสคุยกันอะไรเงี้ยวันนี้วันสุดท้ายก็ เต็มที่ค่ะใครอยากถ่ายรูปถ่ายคลิป
พี่อาตื่นพี่อาตื่น
ใครอยากถ่ายคลิปอะไรกับพวกเราเนาะคลิปอะไรก็ถ่ายได้
ฮะ ฮะ
อ่าเชิญน้ำชอบอะไรแปลกๆนะคะขอให้บอก เราจัดให้ได้หมดนะคะ ก็ไม่ต้องไม่ต้องกลัวพวกหนูจะแบบรู้สึกอึดอัดอะไรเงี้ยเพราะว่าทุกสามวันที่ผ่านมามันดีมากมีความสุขมากจริงๆอะไรเงี้ยค่ะ
ฮะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็ขอโทษถ้าบางทีพวกเราแบบทะเลาะกันเองไปหน่อย
ค่ะ
แต่ว่าก็เป็นธรรมชาติของพวกเราอยู่แล้ว แต่ว่ามันอาจจะไม่มีกล้องในบ้านมันก็อาจจะดูแบบว่า
ค่ะ รุนแรงกว่าเดิม
รุนแรงกว่าเดิมนิดนึง
ใช
แต่จริ่งก็ไม่มีอะไรแป๊บเดียวก็หายโกรธกัน
พี่จอยตื่นฮะ
ใครหลับใครหลับ
แต่ละคนแต่ละคนเขาดูเหมือนหลับเลยอ่ะ
<laughs> ก็ดีใจที่ได้มาด้วยกันมาก
แต่จริงๆจริงๆพวกหนูไม่อึดอัดจริงๆนะบางคนอาจจะพูดแบบว่าอาจจะคิดว่าพวกหนูพูดไปเฉยๆแต่หนูไม่อึดอัดจริงๆอย่างอย่างที่ เออถ่ายตลอดอย่างพี่หนิงอะถ่ายตลอดรายงานตลอด
<laughs> ไหนพี่หนิงอยู่ไหนพี่หนิงอยู่ไหน
คือหนูหนูไม่ได้หนูโอเคอะพี่หนูหนูไม่รู้สึกว่ามันแบบมีตรงไหนที่มัน
อ่า
อะไรหรือเปล่าคือยังหนู่ยังโอหนูโอเคตอนเนี้ยหนูโอเคพี่
ใช่ใช
ไม่รู้ดิ
ตอนนี้
หนูไม่รู้ว่าคือถ้ามากกว่านี้แล้วหนูจะรู้สึกไงหรือเปล่าแต่แต่ตอนนี้หนูโอเคพี่จริง ฮะ
นั่นแหละ
ฮะ โอเคเลยน่าจะโอเคอะเนาะ
<laughs> โอ้ไม่จะพูดอะไรแล้วเนาะมันก็ดีใจที่ได้มา
ฮะ
ก็อยากจะไปกันอีกนะคะ
ฮะ เสียดายคือนี่คือสุดท้ายนะ
เนาะ อยากไปไหนก็ได้ในประเทศอ่ะเดี๋ยวชวนต่ออีก
ฮะ ในประเทศก็ว่า
อ่า
ไปไหนดีเพราะหนูบอกแล้วว่าไปดาวอังคารกันเถอะ
โอ้ย
ก็หนูรู้สึกว่าเวลาร้องเพลงให้คนที่
ไกลจัง
อยากฟังเราร้อง แล้วก็หรือเปล่า
อยากฟัง
อยาก
เดี๋ยวเดี๋ยว
อยากฟัง
เวลาร้องเพลงให้คนที่แบบ มีกำลังใจเนาะแล้วก็รู้สึกดีใจทุกครั้งที่เวลาไปงานแล้วแบบทุกๆคนเป็นกำลังใจพวกเราอะค่ะ แล้วก็มันเหมือนมัน
ฮะ
มันมันรู้ว่าเราทำไปเพื่ออะไรเพื่อใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดีใจที่ทุกคนรักพวกเราค่ะ
อ่าฮะใช่ ฮะ ก็คือเวลาเราร้องเพลงเนี่ยเราเรามีหน้าที่มอบความสุขให้กับคนดูอยู่แล้ว
ค่ะ
เรา เราก็ไม่รู้หรอกว่าเราจะได้กลับมาหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆคือหนูเห็นพี่แบบไปให้กำลังใจหนูตลอดแล้วมันคือสิ่งที่ เป็นเป็นความสุขที่พวกหนูได้กลับมาจริงๆจริงๆค่ะจริง
แล้วหนูก็ในอย่างในทวิตเตอร์ที่พี่หนิงบอกว่าแบบแซวกันอะไรเงี้ย แต่หนูรู้สึกว่าสิ่งที่หนูพอจะทำให้ทุกคนได้คือมอบความสุขอะค่ะแล้วก็ถ้าแบบแล้วมันก็คือความสุขที่หนูได้เห็นทุกคนแซวหนู
ๆอ่าฮะ
ทุกคนแกล้งอะไรอย่างเงี้ย หนูไม่ได้โกรธไม่ได้อะไรเลยจริงๆ
ใช
พวก่เราก็ happy ไอหมีก็ happy คนดำก็ happy ฉะนั้นก็
อ่ะ
แซวตามสบายเพราะว่าอยากให้ทุกคนมีความสุข เพราะว่า
อ่า
หนูไม่รู้จะตอบแทนทุกคนยังไงเลยจริง ๆ คืออย่างมากพวกเราก็ร้องเพลงให้ฟังเล่นตลกให้ดูแล้วก็มอบความสุขนี่แหละค่ะ
อ่า อ่าฮะ
ก็คงพวกเราก็คงทำได้ ดีที่สุดแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็อยากทำให้ทุกคนมีความสุขค่ะ
อืม ค่ะ
พอแล้ว
ก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วก็พูดไปหมด แล้ว
อืม
แล้ว ถ้ามีทริปก็ไปกับหนูอีกนะคะ
<laughs> ใช่ค่ะ
หนูชอบ
แต่อยากไปที่ที่แบบได้ร้องเพลงได้อะไรอย่างงี้มากกว่านี้
ได้นอนเยอะ
ได้ได้ได้น้อยเยอะๆคนอยู่บ้านไม่ไหลยังไง ก็ขอบคุณจริงๆค่ะเดี๋ยวร้องเพลงให้ฟังละกัน
ๆอ่ะเย้ร้องเพลงให้ฟัง
เดี๋ยวเอ็มร้องก่อนแล้วนะค่อยร้อง ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ในวันที่ปัญหา ถาโถมเข้ามาใส่ จะตอบแทนความรัก ที่ฉันได้จากเธอยังไง ก็รู้ดีว่าไม่พอแต่ขอทำให้ดีที่สุด ขอบคุณนะคะ
แล้วนางก็เลือกเพลงได้เรียบร้อยแล้วนะฮะ
เรื่องเมื่อกี้
โดยที่นางไม่ได้นัดกันก่อนนะ
อ่านก่อนอีก
เขามีเหมือนกัน
เออ
มันเป็นเพลงที่ทุกคนต้องร้องเวลาขอบคุณนะ คนไม่เอาถ่ายนะ
ครูบาอาจารย์
ไม่ใช่ไม่ใช่แล้ว ขอบคุณจริงๆที่เธอยังรัก ไม่เคยเปลี่ยน ถึงฉันจะดีจะเลวขนาดไหน และคนอย่างฉันก็คงจะขอ
นี่ไม่ได้นัดนะเนี่ย
รักเธอ ตลอดไป ให้คุ้มที่เธอไว้ใจ ตอบแทนวันนี้ที่ฉันมีเธอ
เย้
เห็นไหมน่ารักกว่าตั้งเยอะ
ไม่จริง
ว่าจริง อ่ะอ่ะเป็นพี่ต้องจัดการ
อ่ะ ให้ให้ให้พี่เต๋าต่อดีกว่าค่ะ พวกเราก็เพียงเท่านี้ดีกว่า
พี่เต๋าตอบไม่มีอะไรมากค่ะ ห้องห้าศูนย์หกค่ะ